และด้านการฝึกซ้อมแผนบรรเทาสาธารณภัยช่วยเหลือประชาชนประสบภัยพิบัติต่างๆที่สนามฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่ 2 พลโทธเนศวงศ์ชอุ่มแม่ทัพภาคที่ 2 ติดตามการฝึกการบรรเทาสาธารณภัยกองพลทหารราบที่ 3 ซึ่งเป็นการฝึกร่วมกันระหว่างสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ศูนย์ปภ.เขต 5 มูลนิธิพุทธธรรม 31 สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติประเทศไทย อบต.อุดมทรัพย์ และอบต.ภูหลวง โดยจำลองเหตุการณ์ไฟไหม้อาคาร สะพานถล่มและน้ำท่วมเพื่อฝึกทักษะและประสบการณ์การทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและมูลนิธิกู้ภัยเพื่อให้สามารถนำไปปฏิบัติใช้ในการวางแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมื่อเกิดภัยพิบัติ นอกจากนั้นได้จัดกำลังพลพร้อมด้วยอุปกรณ์ทาสีรั้วกำแพงโรงเรียนบ้านโนนเหลื่อมอำเภอวังน้ำเขียวร่วมกับนักเรียนและจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการประชาชนพร้อมกับนำรถครัวสนามประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับนักเรียนและผู้ปกครองที่เข้าร่วมกิจกรรม ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือการเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะช่วงนี้ขอเชิญติดตามข่าวอื่นๆที่น่าสนใจได้จากทางสถานีต่อค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณมนทิลา